สวัสดีครับน้าโหน่งว่าไงมึงมาอีกแล้ว ทีมงาน 69 รีโนเวทเราวันนี้ พามาเที่ยวหมู่บ้านเศรษฐกิจ เขตบางแคกรุงเทพมหานคร วันนี้มาเทพื้นปูนรอบบ้านนะ แต่วันนี้ปรับดินก่อน ปรับพื้นรอบบ้านก่อนแหมพายุพอดีพายุเข้า พายุฝนเข้าพอดี ชื่อพายุอะไรก็ไม่รู้นะก็ไม่รู้ชื่ออะไรก็ไม่รู้
พายุดิเพรสชั่น
เป็นไงช่างนุ้ยลุยงานเย็นสบายดีไหม
โอ้โหชุ่ม ชุ่มฉ่ำ
เดี๋ยวดูช่างใหญ่เราช่างใหญ่เราทำอะไรช่างใหญ่ทำอะไรช่างเหน่งทำอะไรครับ
ครับ
ตอบแฟนๆหน่อยตอบแฟนๆหน่อย
เตรียมพร้อมจะตีแบบครับ
อ๋อเตรียมหน้างานเตรียมหน้างานตีแบบก่อนนะ
แต่งก่อน
เมื่อวานมาปรับดินแล้วปรับดินรอบบ้านตอกหลักเรียบร้อยแล้วแต่พอดีวันนี้ฝนตกซะก่อน69รีโนเวทเราครับรับ ซ่อมบ้านสร้างบ้าน69รีโนเวท เอาพี่จับโทรศัพท์นี่ลูกพี่หนึ่งลูกพี่หนึ่งของเรา 69รีโนเวท
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จับโทรศัพท์ถ่ายเบอร์โทรข้างหลังให้หน่อย ให้เบอร์โทรเบอร์โทร
โอเคครับ 062-619-6928 ครับ โอเค
69รีโนเวทครับติดต่อได้ รับซ่อมสร้างบ้าน ทุกอย่างครับงานปูนงานไม้งานท่อประปางานไฟฟ้า ติดต่อเราได้นะช่องน้าโหน่ง YouTube ช่องน้าโหน่งว่าไงมึงเลยเฟซก็น้าโหน่งว่าไงมึงแชทก็น้าโหน่งว่าไงมึง TikTok ก็น้าโหน่งว่าไงมึง <laughs> ติดต่อกันได้เลยแหมวันนี้ฝนตกแต่บรรยากาศดีหมู่บ้านเศรษฐกิจเขตบางแคกรุงเทพวันนี้ ฝนตกพายุเข้าทั่วกรุงเทพเลยมั้งเนี่ย วันนี้คนงานมาไม่เยอะคนงานมาไม่เยอะวันนี้มา 2-3 คน พอดีฝนตก เมื่อวานปรับดินไปเรียบร้อยแล้วเอาดินใส่รอบบ้านไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอเทปูน ตอนนี้วันนี้จะใส่แบบก่อนวันนี้ใส่แบบเดี๋ยวรอเทปูนอีกสัก 2-3 วันนะ ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับ ที่ติดตามช่องน้าโหน่งว่าไงมึงนะ ใครสนใจให้ซ่อมให้สร้างบ้านติดต่อได้เลย69รีโนเวทนะครับ หรือติดต่อน้าโหน่งก็ได้นะ 088-814-9398 ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ เอาลูกพี่บ๊ายบายหน่อยลูกพี่
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันครับ
ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณครับขอบคุณ